จ่ายที่ผมก็ได้ครับ ไม่ต้องไปที่เคาน์เตอร์ บิลไม่ต้องครับ
จ่ายที่ตู้ก็ง่ายเหมือนจ่ายที่เคาน์เตอร์ แค่ใส่เบอร์มือถือหรือเลขที่บัตรประชาชน เลือกจ่ายได้ทุกบิลทรูที่คุณใช้บริการ จ่ายได้ทั้งเงินสด หรือบัตรเครดิต เท่านี้ก็เรียบร้อย
จ่ายบิลเร็วง่าย
ไม่ต้องใช้บิล
TrueMoney